สวยเลยครับผม ดูนี่เลยครับ ดอกใหญ่มาก ครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นอีกหนึ่ง EP เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมพาเพื่อนๆเข้ามาหาเห็ดกันนะครับ ที่ป่านี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้เจอบางสิ่งบางอย่างแล้ว เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับผม เพื่อนๆครับ อยู่ต่อหน้าผมอันนี้คือ เห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนนะครับเพื่อนๆ ดอกใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้เห็ดโคนนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ดอกแรกนะครับ แล้วก็อันนี้ดอกที่สอง อยู่ใกล้กันเลยนะครับผม นี่นะครับ โอ้ จุดเนี้ยวันก่อนผมได้ดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าดอกใหญ่มากเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี้มีอีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกเล็กๆนะครับผม แต่ดอกนี้เขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนสังเกตดินไหมครับผม ดินมันแห้งแล้วนะครับ ถ้าฝนไม่ตกเขาก็จะไม่สวยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าฝนตกนะครับผม มีน้ำฝนดินมันชุ่มกว่านี้ เขาก็จะดอกใหญ่ดอกโตกว่านี้นะครับ ยุงก็ใช่ย่อยนะเพื่อนๆนะ โอ้โห รากยาวเลยนะครับ ดอกนี้ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย ดอกนี้ขึ้นอยู่ตรงไอ้นี่หนาพอดี ตรงใบไม้หนามากเลย โห ดูสิครับ โอ้โห สวยมากครับ แต่ว่ามีดอกเดียวนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆดูดอกนี้ เพื่อนๆดูดอกนี้ครับ ดอกเบ้อเริ่มเลยนะครับผม แล้วก็มีอีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนั้น เห็นไหมเอ่ย นั่นนะครับ โอ้โห แสดงว่าบริเวณนี้เขาออกหมดเลยนะครับ อ่ะ เรามาเก็บดอกนี้ก่อนนะครับ นี่มีดอกเล็กๆผุดขึ้นเลยใกล้ๆกันเลยเนี่ย นี่นะครับ ถอนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ แข็ง ติดรากไม้ นี่นะครับ โอ้โห ดอกใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ย นี่ดอกนี้ก็เหี่ยวไปแล้วนะครับ ขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้แน่เลยตรงเนี้ย เมื่อวานผมไม่ได้มานะเพื่อนๆนะ แต่ว่าเห็นป้าอีกคนเข้ามาอยู่ ผมก็เลยแบบไม่อยากเข้ามาให้แกได้บ้าง โอ้ เพื่อนๆดูขา โอ้ สุดยอดครับ มันแห้งครับผม อากาศมันแห้งมันก็เลยแตกแบบนี้นะครับ อีกดอกหนึ่ง ถ้าฝนตกมาอีกมันน่าจะขึ้นมาอีกอยู่นะครับ นี่นะครับ ดอกนี้ ดึงไม่ขึ้นนะครับ มันมีรากไม้อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ มันรั้งขาเขาไว้ โอเค โอ้ย โดนมีดเฉือนไปเมื่อกี้ โอเคมาครับผม สวยมาก สวยมากๆครับ คุ้มแล้วนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวลองดูต่อครับผม เดี๋ยว อ้าย นี่ไงดอกนึง โอ้ย โอ้ย เพื่อนๆ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้มันก็แห้งเหมือนกันนะครับ ดอกตูมมันก็เลยหักออกนะครับ เราก็เลยได้หอกดอกมันออกมาก่อนนะครับผมนี่ นี่นะครับ ขาเขา หาต่อครับ เพื่อนๆดูดอกนี้ครับ เพื่อนๆดูดอกนี้อีกหนึ่งดอกครับผม โอ้โห มีดอกเล็กด้วยไหม ดอกเล็กไม่มีนะครับ มีแต่ดอกใหญ่นะครับ ดอกเดียวเลยนะครับ เมื่อกี้เราเดินผ่านไปแล้วรอบนึงนะครับ แต่ว่าเรามองไม่เห็นนะครับ นี่แหละครับ บางดอกก็อยู่ในมุมอับสายตาเรานะครับ เพื่อนๆ นี่ ได้แล้ว โอ๊ย ดูนี่เลยครับ ดอกใหญ่มาก โอ้ย หาแป๊บเดียวเราจะเต็มถังแล้วนะครับ เพื่อนดูสองดอกนี้ครับ ดูดอกนี้นะครับ แล้วก็ดอกนี้นะครับ สวยงามมากเลยครับ นี่นะครับ ยุง แล้วก็อีกดอกหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ดอกสวยมากเลยนะครับผม นี่นะครับ เรามาถึงต้นแม่ตะเคียนคู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็เห็นแล้วนะครับ มีอยู่สองดอกเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ ดอกแรกนะครับ นี่นะครับ ดอกแรก อีกดอกหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี้นะครับ กำลังโผล่นะครับ โอ้ย อุ้ย อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเอา เก็บนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ได้สองดอกสวยมากเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ สวยมากเลยครับผม นี่ครับ อันนี้อยู่ข้างล่างแม่ตะเคียนเลยนะครับผม นี่แม่ตะเคียน ใหญ่มากนะครับ โอ้โห อันนี้ดอกหนึ่งครับ นี่ แล้วอยู่ใกล้ๆกันนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกใหญ่มาก สวยมากนะครับ นี่นะครับ บางทีเกิดอยู่ใกล้ๆลูกอันนี้นะครับ เราก็อาจจะสับสนได้นะครับผม นี่ ยังมีเห็ดโคนดอกเดียวอยู่นะครับผม นี่พอได้อยู่นะครับ อันนี้อีกดอกหนึ่งนะครับผม สวยมากเลยครับผม แล้วก็อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเอากัน อันนี้เรียกว่าเห็ดตะไคหน้าเหลืองนะเพื่อนๆนะ ดอกสวยมากครับผม นี่ดอกหนึ่ง อันนี้เกือบไม่เห็นนะครับ อันนี้เกือบไม่เห็นเลยเพื่อนๆ นี่นะครับผม เขากำลังขึ้นมานะครับ นี่ครับผม อันนี้คือเห็ดโคนนะเพื่อนๆนะ เห็นไหม นี่นะครับ โอ้ ขายาวเลยนะครับผม อันนี้อีกหนึ่งดอกนะครับ อันนี้เราเจอเห็ดโคนอีกแล้วนะครับผม อันนี้อีกสองดอกนะครับ แต่ว่านี่แก่แล้ว นี่แก่แล้วไม่เอานะครับ เราเอาดอกนี้ ดินแข็งมากเลยครับ นี่นะครับ เห็ดโคนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม นี่นะครับ บิ๊กไซส์มากเลยครับตรงนี้ นี่นะครับ ได้หรือยังไม่รู้ ได้แล้วแหละ โห ดูสิครับ เห็ดโคนดอกใหญ่มากครับ ตอนนี้เราก็เต็มถังเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่าจุดนี้ต้องระวังดีๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือรังงูนะครับ แต่ว่าไม่ใช่งูพิษนะครับผม อันนี้คือเห็นไหม รูเขาเข้าออกเยอะมากเลยนะครับ เราต้องปิดรูไว้ให้เขา เดี๋ยวเขาจะออกมาขู่เรานะครับผม แต่ว่าไม่ใช่เป็นงูมีพิษนะครับ ก็คืองูปี่แก้วนะครับผม ปี่แก้วเป็นงูที่ไม่มีพิษแต่ว่าฟันคมนะครับ แล้วก็เห็ดโคนก็ชอบมาเกิดอยู่ข้างๆรังของเขานะครับ นี่ แต่วันนี้เราใส่ นี่ครับ วันนี้เราใส่รองเท้าบูทมาไม่เป็นไรครับ เห็ดโคนแบบนี้ก็ยังพอมีให้เราเห็นอยู่นะครับ นี่นะครับ แต่ดินมันเริ่มแห้งแล้ว ดอกมันเริ่มเหี่ยวแล้ว มันก็เริ่มแบบถอนง่ายนะครับผม ดึงง่ายนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เต็มถังล้นถังแล้วนะครับ แต่ว่าเรามีถุงพลาสติกอยู่นะครับ อุ้ย นั่นดอกหนึ่ง ตูมๆ เอ้า มองบังกล้อง ให้เพื่อนๆดูดอกนี้กัน เอ้า อุ้ย ไม่เห็นดอกนี้ มาจากไหนเนี่ย ขาหายไปไหนแล้ว ขาโดนกินแล้ว อ่ะ ดอกนี้ก่อนนะครับ อุ้ย นี่นะครับ ไม่ได้มีแค่นั้นหรอกเพื่อนๆ เอ้ย นี่ไง นี่นะครับ อันนี้อีกสองดอกนะครับ นี่นะครับ โอ้ ยุง นี่อีกดอกหนึ่งนะครับผม ที่ต้องเอาเพราะว่าแมลงกินเขาจะหมดแล้วนะครับ ก่อน อ้าว อันนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ นี่อีกดอกหนึ่งนะเพื่อนๆ อันนั้นคือเห็ดโคน ตายละ ไม่ตาย เอาไปได้ ได้ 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 ไงก็ได้ อันนี้เห็ดโคนนะครับ นี่นะครับ ใส่ถัง เดี๋ยวต้องเอาถุงออกมาใส่แล้วล่ะเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่อีกดอกหนึ่ง อ้าว นี่ อันนี้อีกดอกหนึ่ง อันนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่นี่อีกดอกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แฮ่ อยู่ใต้แม่ตะเคียน ไปใส่ถุงก่อน เดี๋ยวมันจะล้นมือเรา นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากดอกนี้นะครับ เพื่อนครับ ได้อีกดอกหนึ่งแล้วนะครับ เห็ดตะไคดูสิ อยู่ใกล้ๆ กันเมื่อกี้ที่เราเอาดอกตูมสองดอกตรงนี้ไปนะครับ แต่ว่าเรามองไม่เห็นนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแยกเห็ดที่เราหามาได้วันนี้นะครับ เป็น อันนี้เห็ดตะไคนะครับผม วันนี้เราจะได้เฉพาะดอกตูมค่อนข้างเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ นะ นี่นะครับ ดอกตูมของเห็ดตะไคนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับ เราก็จะได้เห็ดโคนแบบนี้มาด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม เห็ดโคนดอกใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆ เห็นอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะแยกนะครับ เป็นสองถาดนี้นะครับ เดี๋ยวแยกเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้มากได้น้อยแค่ไหนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แยกออกเป็นสองถาดแล้วครับผม ผมจะให้เพื่อนๆ ดูถาดแรกก่อนนะครับ อันนี้คือเห็ดตะไคหน้าเหลืองนะครับ ที่เราได้วันนี้นะครับผม โอ้โห ดูสิครับ โอ้ย มันแบบดอกสวยๆ ดอกเล็กๆ แบบนี้เยอะมากเลยนะเพื่อนๆ นะ นี่ สวยมากนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับผม หนึ่ง สอง สาม แทแดนนะครับ โอ้ย ผมบอกเลยว่าเห็ดโคนวันนี้แบบเกินความคาดหมายมากๆ เลยครับผม เห็ดโคนนะครับผม นี่ถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านผมเอิ้นว่าเห็ดปวกตาบครับ เห็ดปวกตาบมื้อนี้แบบได้เป็น 10 ดอกเลยพี่น้อง แล้วก็ดอกใหญ่มากๆ นะครับผม ขาเขาดูสิ ขาเขากับนิ้วโป้งผมนะครับผม เทียบกันชัดๆ เลยนะครับ ขาใหญ่มากนะครับ แต่ไม่ต้องแปลกใจเพื่อนๆ นะ เห็ดโคนที่มันแตกแบบนี้เพราะว่าเขาไม่ได้น้ำนะครับ เห็ดโคนชนิดนี้ ถ้าเกิดเขาโตมาเขาก็จะแตก เขาก็จะหลุดแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ
เพื่อนๆ ครับ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือถาดแรกของเป็นเห็ดตะไคหน้าเหลือง แล้วก็เห็ดแดงหรือว่าเห็ดน้ำหมากนะครับ อีกถาดหนึ่งนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็คือเห็ดโคนนะครับผม เป็นเห็ดโคนดอกใหญ่ๆ แล้วก็มีดอกเล็กปนกันมาด้วยนิดนึงนะครับผม อันนี้เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากกระบวนการต่อจากนี้ไปเราก็จะนำไปต้มนะครับผม เพื่อเอาใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้ฟรีซหรือว่าใส่ตู้เย็นที่เป็นช่องแช่แข็งไว้นะครับ เพื่อเอาไว้รับประทานในช่วงเวลาที่เราอยากจะกินนะครับผม เป็นการถนอมอาหารให้ได้ยาวขึ้นด้วยนะครับ นี่นะครับ สำหรับเห็ดโคนนะครับ เพื่อนๆ สำหรับเห็ดโคนถ้าเกิดเขาเริ่มสุกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นดอกเล็กหรือดอกใหญ่ก็ตามนะครับ เขาจะแอ่นขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ เขาจะแอ่นตัวดอกเขาขึ้นแบบนี้นะครับ นี่แสดงว่าเขาเริ่มสุกแล้วนะครับผม นี่นะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็รอให้เย็นนะครับ แล้วก็ตักใส่ถุงเอาใส่ในตู้เย็นในช่องฟรีซหรือว่าใครมีตู้แช่แข็งก็สามารถเอาใส่ในตู้แช่แข็งได้เช่นเดียวกันนะครับผมลักษณะการเก็บรักษาเพื่อนๆก็ต้องเก็บไว้ในลักษณะของการเป็นแช่แข็งเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเอาใส่ไว้ในตู้เย็นแบบเป็นแช่เย็นธรรมดา เห็ดมีโอกาสเสียได้เร็วเช่นเดียวกันนะครับผม ลักษณะการเก็บจึงต้องเป็นการแช่แข็งเท่านั้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ มีคำถามนะครับ หรือว่าอยากเมนพูดคุยกันเมนใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทำภาษา Channel เพื่อทำคลิปดีๆ แล้วก็พาเพื่อนๆไปออกหาเก็บของป่าแบบนี้ ในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะ สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.